สวัสดีครับ สวัสดี FC รอบบ่าย ลุงกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
หนูซื้อนั่นมาให้แซ่บบ่ลุงเหยียบได้ไหม
ได้
ได้แล้วเนาะ นี่ FC กระเบื้องพี่นัทรอบบ่าย ห้องในฝันกำลังเริ่มนะ FC เดี๋ยวเย็นนี้เสร็จจะให้ดูเป็นยังไงนะคะ FC นี่ เป็นลายนี้นะตรงกลาง นอกนั้นก็เป็นสีดำรอบ ทำไมถามว่าต้องเอาตรงนี้นะคะ FC ตรงนี้คือประตูห้อง ลุงบอกประตูห้องเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเล่นลวดลายนี้หน่อยนะคะ FC เนาะ แล้วก็ตรงนู้นจะตั้งเตียง ไม่ได้แยกเตียงกับผัวนะ FC เวลาแขกมานะคะ แขกมาก็ได้หลับได้นอนสบาย เวลานั่งไลฟ์สด ก็โอเค เดี๋ยวดูนะว่าถ้าเสร็จออกมาแล้วมันจะหน้าตาเป็นไงก็อารมณ์ประมาณนี้รอบบ่าย หลังจากลุงกินข้าวเสร็จนี่ไม่ FC เอ้ยแต่มีคนน่ะ นอนกระเบื้องเราไปก่อนเนี่ย นอนมันตั้งแต่เช้า ลุงก็ขาดแผ่นเดียวเนี่ยฮะลุงเขาจะขอไปปูก่อนได้ไหมได้ไหมพี่กิฮะพี่กิก็นอนมันเย็นนะ FC โอ้โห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 มันเย็น มันบ่ให้ลุงแล้วเนี่ยมันดูมันนอนตั้งแต่เช้าเนี่ยอ๋อมันเย็นใช่ไหม FC พื้นเป็นลายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวปูเสร็จตอนบ่ายเราจะมาดูหวัดดี นอนไปก่อน เดี๋ยวขอลุงเขานะ ขอเขานะโอ้มันเย็นเด้นอนตั้งแต่เช้า โอ้ยโอ้นอนไปนอนไปอ่ะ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 นี่ก็รอบบ่ายนะคะ บ้านพี่นัทเนาะกระเบื้องก็จะเป็นแนวนี้นะคะ FC เนาะนี่นะคะ ลายกระเบื้อง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ FC เนาะนี่ เราจะเล่นสีเพื่อให้มันสวยแล้วก็ดูสวย เสร็จออกมาแล้ว มันจะสวยตอนนี้ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็เย็นเนาะตัดกับห้อง ตรงนี้พี่นัทก็จะหาเตียงเล็กๆนะคะ มาตั้งไว้นะคะ หันหัวไปทางนี้ทิศเหนือนะคะ ทีแรกว่าจะปูไว้กลางห้อง ถ้าตรงนี้ตั้งเตียงมันก็จะไม่เห็นอันนี้ อันนี้เปิดห้องเข้ามามันก็จะเห็นอันนี้ แล้วมันก็สวย ถามว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้อ้าวก็เพื่อเล่นนะ FC เพื่อไม่ให้มันดำนะคะ FC เพื่อให้มันไม่เป็นพื้นเดียวกันไปหมดนะคะ มันเหมือนตรงนี้มันก็เหมือนประมาณว่า ลายมันเหมือนประมาณว่าเราปูพรมนะคะ FC ปูพรมไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะตั้งเตียงเนาะ ตรงนี้ก็จะหาของมาตั้งนะเวลาไลฟ์สด เดี๋ยวพี่นาจะทำให้ดูค่อยๆทำไป พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นกระเบื้องห้องครัว แต่ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน ตรงบ้านนะคะ FC นี่ เราก็ไปเอาแผ่นนะคะ เชอร่านะคะ FC จากบ้านเก่า นะที่มันเป็นสีแดงที่มันอยู่ห้องใต้ถุน
นี่เล็กดำแล้วพ่อใส่ได้อยู่
นะคะเอาออกมาทำใหม่
เล็กขาวมาแล้ว
แล้วก็เอามาติดตรงนี้ ข้างบนพี่เพชรก็ถ่ายไปแล้วเนาะ พี่
50วันนะ เออ91.3สองตัว นี่แม่เล็กดำแม่น่ะแม่ทุ่มหนึ่งแม่อยู่ขาโตไหม
เหล็กดำ อ๋อเหล็กดำ
เอาตรงมากสิซื้อแล้วครับ
เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยว จ้า นี่พี่ก็มาทาสีให้ จากสีน้ำตาลนี่มาแปะแปะแปะ นี่ เอามาแดบใหม่ รอบบ่ายแล้วนะคะ นี่ เขากำลังที่ทำ ไอ้นี่ให้ ที่กั้นกันพี่นัทหล่นแอก นี่ ลายกระเบื้อง ลุงไปหนีไปกินกาแฟอีกแล้ว นะคะรอบบ่ายลายกระเบื้องก็ประมาณนี้นะคะ FC เดี๋ยวจะมาดูกันใหม่นะคะหลังรอบเย็นว่าเสร็จแล้วจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะหลังจากฝาดจากเช็ดนะคะ FC สีห้อง นะคะ ประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ FC ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปให้พี่นัทนะครับนี่มาแล้วจ้ากระเบื้อง นะคะเขาบอกว่ากระเบื้องนี่ เย็นมาก เดี๋ยวรอแผ่นสุดท้ายโอ้ย FC คือเย็นแล้วไม่เย็นนะป้า ดูค่อย โอ้โหพี่กิมันฟินอ่ะนอนไปนอนไปนอนไปคุณ มันฉวยใช่ไหมโอ้โหแม่มันฉวยกระเบื้องมันน่านอนอ่ะนอนไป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 เลยคุณ เดี๋ยวแม่จะจับอาบน้ำแล้วก็ได้ปูกระเบื้องแล้วได้สะอาดกันแล้วดีไหมเย็นไหมคุณ เย็นไหมคะเย็นไหมอือหือกระเบื้องแม่มันฉวยใช่ไหมขอประเดิมนอนก่อนใช่ไหม ลุงเขาก็ขาดอีกแผ่นเดียวเนี่ยก็ไม่ยอมให้เขา คุณจะนอน ห่วย โอ้นอนไปนอนไป โอเคโอเคเดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันใหม่นะคะ FC บ๊ายบาย FC ดิ